ครับผู้ชมครับ
เลยครับ
วันนี้พบกับผมพัน พลุแตกนะครับแล้วก็วันนี้ขอต้อนรับคุณ
แจ็คกู้ครับ
แพ็คคู่นะครับปกติเราจะจัดกันคนละรายการนะครับแต่วันนี้เรามาจัดคู่กันเป็นครั้งแรก
การกุศลครับ
นะครับผมกับช่วงของเคาะก่อนเขี่ยนะครับ
เอ่อผมต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผม
กล้วยแขกคุณแม่ดาวเรืองนะครับแล้วก็ข้าวต้มมัดคุณพ่อบุญยังนะครับ
นี่คือผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้สำหรับท่านที่ส่ง
ครับผมก็
เอส เอ็ม เอส เข้ามาทายนะครับก็จะได้รับรางวัลเป็นอะไรครับคุณ
คู่แรกนะครับผมบอกเลยว่าที่เห็นอยู่นี่นะครับหลายคนอาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะครับ
ฮะ ครับผม
แต่บอกได้เลยว่า นี่คือลูกฟุตบอลใบแรก งงเลยครับว่าของใครเปเล่ครับ
ครับ เอ่อบราซิลบราซิล
ผมได้ผมได้มีโอกาสไปเจอเปเล่ตอนเปเล่ไปดูฟุตบอลโลก ที่ประเทศญี่ปุ่นปี
อ๋อ
สองพันสอง แล้วผมก็ขอเปเล่มาเปเล่ห้อยที่คอตลอด
ครับผม ห้อยบอลเนี่ยนะฮะ
ห้อยบอลที่คอ
ไม่อยากให้คุณได้โชว์รูปที่คุณไปเจอเพเล่ตอนห้อยนี่จังเลยฮะ
เดี๋ยวผมเอาให้ดูแต่ว่าผมไม่ได้จากเปเล่มาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตื่นเต้นน่าดูตรง
อ่าฮะ
คำถามอ่าตรงคำตอบเข้ามาเยอะนะครับ
คำตอบมาเราถามว่า
กรรมการจะ ให้ใบเหลือง
กับใครอย่างเงี้ยฮะ
กับคนที่ชื่ออะไร
เอาละครับเรามาวิเคราะห์คู่แรกกันเลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับกับซันเดอร์แลนด์เป็นไงครับคุณแจ็คคู่ครับคู่นี้
จริงแล้วผมบอกเลยว่า เราไม่เลือกลิเวอร์พูลไม่ได้
คุณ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 กำลังทำร้ายผู้สนับสนุนหลักนะเนี่ย
เขาเป็นสปอนเซอร์เราก็ต้องกินเขาออกอากาศมันเหมือน tie-in ไงแต่ว่าบางทีผมผมไม่อยากพูดเนี่ยคุณก็ไม่ควร
ไม่ถ้าเกิดวันไหนที่สปอนเซอร์เรามันเป็นพวกยาฆ่าแมลงอ่ะ คุณไม่หมดขวดแล้วครับ คุณ คุณกินผู้มีพระคุณกับเรานะขอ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 บคุณก่อน
ขอบคุณนะครับคุณแม่เราเรืองกันผมยัง
อ่ะโอเค คู่แรกลิเวอร์พูลฉายาเขาคือ
หงส์ดำลิเวอร์พูลเจอกับแมวแดงซันเดอร์แลนด์
คุณรู้จากไหนมาฮะ
อ้าวคุณไม่เคยรู้ประวัติ
ครับ
คุณอยู่หลายคนค่ะอาจจะคิดว่า หงแดงคือหงแดงไม่ใช่
ฮะ
หงแดงจุดเริ่มต้นมาจากนกกระเด้าดิน
อืมครับ
เขาเลยตั้งชื่อว่าหงดำแข่งกันในบ้านบ้านเจอหลาด
ก็คือแอนฟิลด์
หึ
สนามลิเวอร์พูลแอนฟิลด์
ไม่ใช่ครับ
ชื่อ
แอนแอน
คุณผู้ชมลิเวอร์พูลไปเตะกับซันเดอร์แลนด์ที่สนามแอนแอนใช่ฮะ
หลังบ้านหลังบ้านเจอหลาด
อ๋อ
วันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าดาเลนเบนซ์ได้ลงเป็นศูนย์หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดาเลนเบนซ์
มันอยู่ทีมไหนครับเนี่ย
อ้าวคุณคุณไม่รู้ข้อมูลตายแล้วดาเลนเบนซ์อยู่ทีมแมวแดง
ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ววันนี้นะครับจะไปทะลวงตะข่ายถึงห้องนอนเจอหลาด
โอ
ลูกเมียเจอหลาดระวังให้ดีผมบอกได้ผมบอกได้คำเดียว
้ อ้าวอ้าว งั้นแสดงว่าเออเคาะเลยครับว่าวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับซันเดอร์แลนด์
ซันเดอร์แลนด์จะเป็นฝ่ายชนะลิเวอร์พูลผมอยากจะวิเคราะห์ทางฝั่งสเปนดีกว่า
นะฮะ อือฮึอือฮึ
ผมเอาสเปนดีกว่าเพราะอังกฤษคุยกันเลยเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
สเปนวันนี้เราจะไปดูกันที่บาร์เซโลนาจะพบกับทางด้าน
แอตเลติโกมาดริด
ครับผม
บาร์เซโลนาบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับผม
อือฮึ
ใครที่เป็นแฟนของ
เมสซี่
บาติสตูต้าเตรียม วันนี้บาติสต้าได้ลง ก็ตะไคร่
ถ้าบาติสตูต้าลงผมว่าไอ้ฝั่งนู้นมันคงเอาโรเบโตบักโจมาเล่นด้วยแหละครับ เพราะว่ามันมันคงใกล้ๆเคียงกันมากเลย
โรเบโตบาโจวันนี้เจ็บ
นะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของเอ่อแอตเลติโกมาดริดจะส่งอโมคาชีลงแฟรงค์ไลกาดจะอยู่ต่ำมาหน่อยวันนี้
โอ้ต้องต่ำแล้วมันวิ่งไม่ไหวแล้วล่ะครับต้องต่ำมากเลยแล้วเบอร์อยู่ตั้งหน้าโกอะครับ
ซีแมนเป็นประตูของแอตเลติโกมาดริดคุณรู้หรือเปล่าว่าบาร์เซโลนาซื้อรอยคีนไป
ไม่อยากรู้เลย <laughs> คือ ผมไม่เชื่อคุณตั้งแต่แมวดำแล้วล่ะฮะแต่ผมก็ทนฟังคุณมาเนี่ย
เฮ้ยจริง
อืมนะ
วันนี้นะครับถ้าสมมติว่าซีแมนลงไม่ได้ เกียรติศักดิ์ระวังปากเราได้ลง
เหรอครับ
อะ
ทำไมคุณไม่ไปเชิญกรรมนาถอั้งสูงเนินมาด้วยล่ะครับ มันจะได้มีปีกซ้ายเป็นประทีปขาวปีกขวาเป็นชลอหัวจอแล้วศูนย์หน้าเป็นตีพงผิวอ่อนก็เล่นทีมทอไปเลยครับ ฮะ
เฮ้ยนี่คุณข้อมูลปึกเลยเนี่ย
ผมทันครับผม
จริงป่ะ
สมัยพี่ตุ๊กเล่นลูกไขว้อะครับพอไขว้เสร็จพวกแกล้งยิงเลยครับ ทีมชาติไทยพี่ตุ๊กรับเล่นอย่างเงี้ยนะฮะ
เออผมบอกได้เลยว่าทีมชาติไทยต้องชนะญี่ปุ่นอย่างต่ำไม่มีแปดไม่ต่ำกว่าแปดเม็ด
เหมือนดังสโลแกนที่เราว่าบอลไทยจะไปมวยโลก
อ่า ผมบอกได้เลยว่าทุกวันนี้นะครับผม
ครับ
เวลาเล่นบอล
อืม
ทุกวันนี้กฎหมายมันอ่อนไป
ครับ
พูดแล้วอย่าโกรธนะครับ
ไม่โกรธหรอกครับผมพูดไปเยอะแล้วล่ะครับ
มัน มัน คือมันอ่อนไปจริงๆแล้วทุกวันนี้บางทีมันต่อยกันแทงกัน
ครับ อืม
มันมันเพื่ออะไรอะครับผมอยากรู้
อือฮึ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ก้าวหน้าเราจะได้ไปบอลโลก
ครับ
แน่จริงๆนี่ครับ จริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเขาขายยั่วยุเขาแล้วครับเอ้าก็ติดตามกันได้
ก็แล้วแต่อะแต่ผมผมไม่ดูหรอกผมนอน
อ้าว แล้วคุณจะวิเคราะห์บอลให้เขาทำไมเนี่ยผมก็อยากรู้
เอาก็มีความเผื่อคนที่ชอบก็แล้วแต่แอตเลติโกมาดริดกับบาร์ซ่าเนี่ยจืดเกมจืด
เวลาดูควรซื้อพวกน้ำปลาไปด้วย
ทำไมฮะ
แล้วจะได้ไม่จืดไงครับ โอเคไหมครับ อ่ะลาเลยนะ
ครับยังไงก็
อ่ะ ยังไงก็
ขอบคุณมากนะครับติดตามชมเอ่อเคาะก่อนเขี่ยได้นะครับในวันเสาร์หน้า
ครับผม
นะครับก็วันนี้เราขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับเอ่อ
โอ้โหสปอนเซอร์หลักถูกเยี่ยง